คมแฝกทั้งสี่เล่มนี้ สีคล้ายกัน ดู แต่เป็นไม้คนละชนิดกัน เราดูกันตรงไหน ผมเฉลยไปก่อนเลยว่า สี่เล่มนี้ มีไม้ชิงชันและไม้พยุง อ่าชิงชันเขาดูกันตรงนี้ครับ ดูรายละเอียด ถ้าสีเหมือนกันเรามาดูที่รายละเอียดเกล็ดไม้เนื้อไม้ คนโบราณสมัยก่อนเขาจะเรียกชิงชันว่าเป็นไม้เกล็ดลายมันก็จะประมาณนี้คล้ายๆเกล็ดปลา อ่าอารมณ์มันคล้ายๆเกล็ดปลาคือมันเป็นหยักๆกันนะเขาก็เรียกกันอย่างนั้น นี่คืออารมณ์ของ ชิงชัน อีกอย่างนึง เกล็ดมันก็จะประมาณเนี้ย เสี้ยนไม้อะนะ มันจะอารมณ์เป็นคล้ายๆเกล็ดประมาณนี้นี่คือชิงชันฮะตระกูลชิงชัน ส่วนพยุงคือพยุงอ่ะเสี้ยนเขาอ่ะ จะตรง เห็นไหมเสี้ยนเขาจะเป็นเส้นเขาไม่ได้เป็นเกล็ดเหมือนชิงชัน เห็นไหม อ่า นี่คือความแตกต่างที่ถ้าเกิดว่าเจอไม้สีเดียวกันอยากรู้ว่าไม้อ่ะมันอ่าเป็นไม้ชนิดไหน เราก็ไปดูที่เสี้ยน นะส่วนใหญ่ก็ชิงชันกับพยุงงอนก็จะคล้ายๆกัน เราก็ไปดูที่เสี้ยนเสี้ยนไม้ ประมาณนี้ ส่วนงานทั้งหมดสี่เล่มที่อยู่ตรงนี้นะฮะ เล่มนี้มีเจ้าของแล้วอันนี้ไว้แกะครุฑ สามเล่มนี้อันนี้พยุงดำไฟนี่สีเข้มหน่อย นี่ว่าง อันนี้ชิงชันสองเล่มยาวเจ็ดสิบเซน ว่างเช่นกัน ปิดได้